ติวเตอร์ออนไลน์ เรียนรู้แนวใหม่ไม่ต้องออกจากบ้าน สนใจสั่งซื้อ ศูนย์ สอง หก สาม สาม ห้า สาม ห้า สาม
กลับเข้าสู่ Motoring on Air นะคะ ในช่วงของ Motoring Update นะคะ ช่วงนี้เรามีอัปเดตข่าวสารข้อมูลนะคะ โดยเฉพาะแวดวงยานยนต์ในประเทศมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ เราจะไปดูกันที่เรื่องราวของ Ford กันก่อนนะคะ กับ Ford Focus ที่เมื่อสักครู่ตุนทิ้งท้ายเอาไว้ว่า Ford Focus ฉลอง ฉลองอะไร
ครับ
ฉลองอะไรคะคุณโก้
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับรู้สึกว่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนเขาก็ฉลอง
ค่ะ
รถยนต์ Ford Focus
อืม
เก๋ง compact รุ่นใหม่นะครับออกมาจากสายการผลิตคันแรกอย่างเป็นทางการ
อืม
นะครับอย่างที่บอกว่ารถรุ่นใหม่รุ่นหนึ่งเนี่ยนะครับเวลาจะผลิตขึ้นมาจริงๆเนี่ยเขามีหลาย
ค่ะ
step ขั้น อาจจะเริ่มเห็นจากเป็น
ค่ะ
concept car ก่อน
อ่าฮะ
พอจะพร้อมขึ้นลายการผลิตเนี่ยมันก็ยังไม่ไปอยู่ในกระบวนการสายการผลิตแล้วก็หุ่นยนต์นะครับอาจจะลองประกอบด้วยมือ
ค่ะ อืม
ที่พื้นก่อน
ค่ะ
นะครับดูชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆจากนั้นถึงจะไปขึ้นสายการผลิตขึ้นสายการผลิตครั้งแรกมันก็ยังไม่ใช่รถที่พร้อมจำหน่ายจริงอีกก็ทดลองประกอบปรับเปลี่ยนกันไป
ค่ะ
จนสุดท้าย นะครับได้มาเป็นรุ่นที่เตรียมขายจริงแล้วนะครับ
อือฮึ
ส่วนหนึ่งที่ออกมาในวัน สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับพร้อมแล้วเริ่มทยอยผลิตแล้วเพราะว่าเดี๋ยววันจันทร์เนี่ย
ค่ะ
วันจันทร์ที่สอง
ค่ะ
เดี๋ยวผมกับทีมงานก็จะได้ไปทดสอบที่กระบี่
ว้าว
คือเตรียมรถล็อตแรกเอาไว้ให้ผู้สื่อข่าวได้ทดลองขับก่อน
ค่ะ ได้ทดลองเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ใช่ก็เตรียมอาจจะขนลงไปที่กระบี่กันแล้วล่ะ
ค่ะ
ครับรถล็อตแรกผลิตออกมาเชื่อว่าช่วงแรกๆของการผลิตเนี่ยครับยังไม่น่าจะวันหนึ่งน่าจะผลิตได้ไม่ไม่ไม่กี่ร้อยคัน
ไม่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 เยอะมากนะคะ
ไม่เยอะมากนะครับคือรถกว่าจะพร้อมจริงๆเนี่ยกว่าจะพร้อมส่งโชว์รูมถึงมือผู้บริโภคถึงมือลูกค้าเนี่ย
ค่ะ
คาดว่าจะเป็นเดือนสิงหาคม
อืม
นะครับแต่ตอนนี้ก็ เริ่มผลิตสะสมเก็บไว้ก่อนส่วนหนึ่งก็
ค่ะ ค่ะ
นี่แหละเดี๋ยวไปทดสอบเทสไดรฟ์กันก่อน
ที่กระบี่ที่คุณบอกไป
กระบี่ก็เตรียมกันให้พร้อม
นะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ มาดูในเรื่องของโรงงานแห่งใหม่ที่เขาบอกว่าเขาลงทุนดีกว่านะคะ
ก็คือผลิตที่โรงงานแห่งนี้แหละที่จังหวัดระยองครับ
ที่โรงงานแห่งนี้เนี่ยที่ที่ลงทุนที่ระยองเนี่ยนะคะ มูลค่าการลงทุนเนี่ยเขาลงทุนไปถึง สี่ร้อยห้าสิบ ล้าน เหรียญสหรัฐนะคะ
นี่ก้อนแรกนะ
นี่ก้อนแรกนี่นี่ล้านนี่ไม่ใช่ล้านบาทไทยนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ คือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ หนึ่งจุดสี่ หมื่นล้านบาทอะ
ประมาณ
ประมาณนั้นนะคะ
อืม
ตัวเลขไม่น้อยเลยนะคะ คือเขา ตั้งรากฐานการผลิตใหม่นะคะ โดย Ford Focus ใหม่เนี่ยเอ่อเป็นรถยนต์รุ่นล่าสุดในจำนวน แปด รุ่นที่ Ford นั้นวางแผนจะเปิดตลาด แล้วก็เปิดตัวในภูมิภาคเอเชีย ภายในช่วงทศวรรษตามแผนพลิกโฉมหน้าธุรกิจของ Ford นะคะ คืออยากจะผลิตรุ่นใหม่ๆ ให้ประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องนะคะ จริงๆแล้วอย่างปกติแล้วเนี่ย Ford เขาก็วางจำหน่ายอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศทั่วโลกอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ชิ้นส่วนก็ใช้ร่วมกันมากถึงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเจ้า Ford Focus ใหม่เนี่ยจะเป็นรุ่นแรกเลยค่ะ คุณผู้ชมที่เขาจะสร้างสรรค์บนโครงสร้างตัวถังรถยนต์นั่งขนาดกลางระดับโลกชุดใหม่ของ Ford ซึ่ง Ford นั้นวางแผนนะคะที่จะผลิตรถรูปแบบต่างๆ อย่างน้อยเนี่ยสิบรุ่นบนโครงสร้างไอตัวถังแบบนี้แหละคุณโก้
ครับ
คือแบบนี้เหมือนเหมือนกันก็ก็ผลิตไปเลยสิบรุ่นแล้วก็
คือแพลตฟอร์มนี้ยืดหยุ่นได้
วางจำหน่ายทั่วโลกไปเลย
ครับแพลตฟอร์มนี้ยืดหยุ่นได้หลายตัวถัง
นะคะประมาณนี้ เอฟ ที เอ็ม ตอนนี้ก็คือโรงงานตัวที่ระยองเนี่ยเป็นแห่งที่ห้านะคะของการของ Ford ที่ผลิตโฟกัสใหม่ แล้วก็รถที่ผลิตในประเทศไทยจะวางจำหน่ายทั้งประเทศไทยเอง แล้วก็ส่งออกไปยังประเทศต่างๆในภูมิภาคอาเซียน รวมถึงออสเตรเลีย นิวซีแลนด์นะคะ แล้วก็แอฟริกาใต้ด้วยนะคะ ก็เขาก็เลยเฉลิมฉลองในเรื่องของโรงงานรวมไปถึง Ford Focus ตัวใหม่ตัวนี้ด้วยนะคะ ก็อยากจะให้แสดงถึงความมุ่งมั่นของ Ford ในการใช้ประโยชน์สูงสุดอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะ ในกระบวนการผลิตและการประกอบรถด้วยนะคะ ก็เป็นรถรุ่นแรกที่ผลิตขึ้นในโรงงาน เอฟ ที เอ็ม ด้วยนะคะสำหรับ Ford Focus ใหม่
เดี๋ยว
เป็นโรงงานที่มีความยืดหยุ่นสูงและรองรับการผลิตรถรุ่นต่างๆ ได้สูงสุด หก รุ่นพร้อมกันเขาบอกว่าโรงงานนี้ทำได้
ครับ เดี๋ยวแจ้งนิดนึงตะกี้เห็นเป็นภาพของ Ford Ranger
ค่ะ
เป็น Pick up Ford Ranger นั้นผลิตคนละโรงงานกัน
อ่า
นะครับตอนนี้ Ford มีกำลังการผลิตอยู่สองโรงงานก็คือโรงงานใหม่ที่เพิ่งมาสร้างก็คือ เอฟที
ค่ะ
เอ็ม Ford Thailand Manufacturing ที่ลงทุนไป หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทเนี่ย
อืมหนึ่งสี่พันล้านบาท
ครับผลิต Focus ก่อนเป็นรุ่นแรก
ใช่แล้วใช่แล้ว
นะครับแล้วจากนั้นก็จะเตรียมทยอยผลิตอีกหลายๆรุ่นที่โรงงานแห่งนี้
ค่ะ
แต่ Ranger ที่เห็นในภาพเนี่ยผลิตอีกโรงงานหนึ่ง
ค่ะ
นะครับเป็นโรงงาน เอ เอ ที อยู่ระยองเหมือนกันแต่โรงงานนี้เป็นการร่วมทุนระหว่าง
อืม
Ford กับ Mazda
อืม
ลงเงินกันคนละครึ่งแล้วก็ผลิตทั้ง
ค่ะ
Pickup Ranger ให้ Ford นะครับผลิต
ค่ะ
บี ที ห้าสิบ ให้ Mazda
อืม
รวมถึง Subcompact อย่าง Ford Fiesta Mazda สอง
ค่ะ
ผลิตที่ เอ เอ ที ระยอง
อืม
แต่ที่เราพูดถึงตะกี้ผลิตแต่โฟกัสอย่างเดียวคือได้เห็นภาพเดี๋ยวมันมี Ranger ปนมาด้วย
อย่างเดียว ค่ะ ค่ะ
คนละโรงงานกันแต่ก็คือพูดถึงทิศทางของ Ford
อ่า แต่ถ้าเป็น โรงงานที่ระยองเนี่ย ผลิตแต่โฟกัส
เพิ่งจะเริ่มผลิตโฟกัสเป็นรุ่นแรก
เพิ่งจะเริ่มผลิตนะคะ ก็ผลิตเพิ่งเริ่มผลิตได้หลังจากลงทุนไป
เห็นเขาว่าถ้า พร้อมส่งมอบให้ dealer โชว์รูมสิงหาคมนะครับแล้วก็เชื่อว่าไม่เกินสิ้นปีนี้นะครับหรือใกล้ๆเคียงกันถัดไปไม่กี่เดือนก็จะเตรียมส่งออกไปในภูมิภาคอาเซียน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
รวมถึงออสเตรเลียนิวซีแลนด์ซึ่งเป็นตลาดหลัก
ของเขาด้วยนะคะ อ่ะ นั่นคือเรื่องราวของ Ford ที่นำมาฝากกันในช่วงนี้ มาที่ Chevrolet กันต่อนะคะ กับ Chevrolet Sonic
ครับ
รวมไปถึงตลาดรถ subcompact
ก็เป็นความเคลื่อนไหวของ
ค่ะ
Sonic ที่หลายคนเห็นรูปแล้วบอกสวยเหลือเกินนะครับหลังจากตะกี้
อืม อืม
Ford Focus เนี่ยเป็นเก๋ง compact
สวยเหลือเกินนี่คนเมื่อกี้นี้ที่เต้นอยู่
ใหญ่หน่อย ตะกี้ใครอ่ะ คนตะกี้ก็สวยรถก็สวย
หรือเปล่า อ่าน่ะ
อันนี้เปิดตัวในงานบางกอกมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมาเอามาโชว์มากกว่า
ค่ะ
นะครับเออหลายๆกระแสตอนแรกเนี่ยบอกรถจะพร้อมเดือนกันยายน รู้สึกผมก็เคยแจ้งไปว่าเดือนกันยายน แต่ไปไปมาๆนี่อาจจะเร็วกว่านั้นนะครับ สิงหาคมนี้ก็น่าจะได้เห็นรถที่โชว์รูมกันแล้ว น่าจะพร้อมส่งมอบกันแล้วเป็นอย่างเร็วนะเป็นอย่างเร็ว
อืม เขาเน้นความสนุกสนานหรอคุณเห็นเปิดแบบว่ารูปแบบมาแบบ
วัยรุ่นครับ วัยรุ่นเลยทำตลาด
อืม
เมืองนอกที่ประสบความสำเร็จนะครับรวมถึงตลาดไทยก็จะ ชูจุดขายวัยรุ่นเลยถ้ามีภาพภายในจะเห็นว่าสวยมาก เป็น subcompact ขนาดเล็กที่ที่มีการตกแต่งภายในหรูล้ำมาก
อืม โดนใจวัยรุ่นว่างั้นเถอะ
สวยจริงๆสวยจริงๆสำหรับรุ่นนี้
สวยจริงๆนะคุณ
นะครับ เอ่อจริงๆมันก็คือตัวตายตัวแทนของ
Chevrolet Sonic
อาร์ วี โอ นั่นแหละครับ
อืม
ทางอเมริกาเขามองเห็นว่าชื่อ อาร์ วี โอ เนี่ยมันไม่ค่อยติดตลาดเท่าไหร่
อืม
ภาพลักษณ์ก็ไม่ค่อยดีเพราะว่าคนยังยึดติดว่ามันเป็นรถเกาหลี
อืม
แดวูบ้างละมาแปะตาเชฟโรเลตบ้างละ
อ๋อ อ่าฮะ
พอใน generation ใหม่แทนที่จะใช้ชื่อ อาร์ วี โอ เหมือนเดิมเปลี่ยนภาพลักษณ์
ก็เปลี่ยนเลยเปลี่ยนชื่อเลย
เป็น Sonic
อืม
เป็น Chevrolet Sonic มีให้เลือกทั้งตัวถังซีดานแล้วก็ตัวถังแฮชแบ็ก
ค่ะ
ครับอันนี้อย่างที่เห็นเปิดตัวในงาน
อันนี้เป็นซีดานนะคะ
บางกอกมอเตอร์โชว์ ใช่สิงหาคมนี้น่าจะมานะครับแล้วน่าจะเริ่มจาก ตัวถังซีดานก่อน
ค่ะ
นะครับ สิงหาคมนี้น่าจะเป็นตัวถังซีดานที่พร้อมขายก่อนจากนั้นถึงจะเป็นตัวถัง แฮชแบ็กตามมาส่วนเครื่องยนต์เนี่ย ช่วงแรกก็น่าจะวางเฉพาะ หนึ่งจุดสี่ ลิตร เครื่องเล็กๆขับประหยัดขับประหยัดน้ำมันเนี่ยนะฮะ
อืม
วาง หนึ่งจุดสี่ ลิตร ก็มีเกียร์ อัตโนมัติและเกียร์ธรรมดาให้เลือกราคาเนี่ยก็อยู่ในเกาะกลุ่ม ของพวก subcompact ทั่วไป
ค่ะ
ไม่หนีจากคู่แข่งเริ่มต้นก็อาจจะประมาณ ห้าแสน ต้นๆนะครับรุ่นเกียร์ธรรมดา ไล่เรียงไปก็น่าจะเกือบเกือบ
ค่ะ
เจ็ดแสน
อืม
น่าจะมี หกแสน ไปปลายสำหรับตัวท็อปตัวท็อปของ Chevrolet เขาก็จะใช้ชื่อรุ่นว่า แอล ที แซด
ค่ะ
เนี่ยโฆษณาก็ดีการสื่อสารการตลาดภาพลักษณ์เนี่ย
โฆษณาน่ารักจังเลย
เป็น อันนี้ขอดูเต็มๆได้ไหมมีเสียงออกมาเลยได้ไหมครับ
น่ารักมากเลยอ่ะ
เออดูแล้วน่ารักจัง
New twenty twelve Chevy Sonic.
Oh, right in the thorax! Yeah! From zero to Chevy runs.
น่ารักอ่ะ
ก็ออกแนววัยรุ่น
เออ
ออกแนววัยรุ่น
ออกแนวแบบวัยรุ่นชอบ
มาแน่สิงหาคมนี้นะครับราคาก็อย่างที่บอกเริ่มต้นน่าจะ
ค่ะ
ห้าแสน ต้น
แล้วคุณไปเห็นมาแล้วสวยเลยเหรอ
ๆสวยครับ
ข้างในภายในสวย
ในงาน ภายในเนี่ยเห็นเห็นภาพ
อืม
บางนอกเขาเผยภาพมาแล้ว
อืม
ครับแต่เสียดายอาจจะไม่มีให้ดู
อ่าฮะอ่าฮะ
สวยจริงๆสวยจริงๆครับ
สวยสวยนะหน้าตาดี
แต่อย่างไรก็ตามครับในส่วนของ Chevrolet Aveo
ค่ะ
โฉมเดิมโฉมปัจจุบันที่ขายอยู่เนี่ยนะฮะ
อืมอืม
ที่ดูโบราณโบราณแล้วเนี่ยนะฮะ
อืม
น่าจะยังมีขายอยู่นะครับแต่เป็นรุ่นติดแก๊ส
อ๋อ
ก็คือเป็น หนึ่งจุดหก ติดแก๊สก็ขายดิบขายดีนะครับ
ค่ะ
ซี เอ็น จี นี่ก็ ยังคงขายไว้อยู่
อืมอืม
น่าจะสักระยะหนึ่ง
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีทางเลือกใหม่เป็น Chevrolet Sonic
โซนิก
ขนาดใกล้เคียงกันกลุ่มเดียวกันนี่คือ Subcompact วางเครื่องยนต์
อือหืออือหือ
หนึ่งจุดสี่ อันนี้มาท้าชน Yaris
อ่า
Jazz
อ่าฮะ
Mazda สอง Ford Fiesta เลย
อ
ก็ถือว่าเป็นโมเดลใหม่ล่าสุดก็จะได้เรื่องความสด
ื ม
สดใหม่ของ Product
อ่า ใช่เพราะว่าแจ๊สก็ซาแล้ว เพราะว่าออกมาสักพักใหญ่ละยาริสก็ยังไม่มีอะไรนะคุณแล้วเมื่อกี้มีอะไรอีกนะคุณ
ครับ
พวกมาสด้าสอง
Mazda สอง Fiesta
อ่าเฟสต้าอืมก็ดูน่าสนใจนะ
ก็ทำเป็นเล่นนะถ้าเขาส่งมอบรถทันเนี่ยก็ยังได้สิทธิ์โครงการรถคันแรกนะครับ
อืม เออนั่นน่ะสิ
เออ
ก็ลดไปเยอะเลยนะ
เพราะถ้าคุณไปซื้อ Honda ตอนนี้อาจจะไม่ทันแล้วไง ถ้าใครอยากได้สิทธิ์ใครอยากได้สิทธิ์คืนเงินจากโครงการรถยนต์คันแรกเนี่ย
อ๋อรอรถนานใช่ ขึ้นเงิน
Honda เนี่ยปิ่มๆไม่น่าจะทัน
อืม
Mazda เนี่ยยังยังไหว Toyota ยังไหว
อ่าอ่า อ่าฮะ
แล้ว Sonic นี่ถ้ามาแบบแหมได้จองคิวแรกๆส่งมอบกันไม่เกินโอนเล่มโอนอะไรกันไม่เกินธันวาคมเนี่ยก็ยังได้ลุ้น
ได้จองคิวแรกๆเออ
แล้วพวก subcompact เนี่ยนะฮะส่วนมากก็จะได้คืนเต็มแสนทั้งนั้นแหละ
ก็ยังเป็นทางเลือกนะ โอ้โหแล้วเมื่อกี้คุณบอกราคาเท่าไหร่นะห้าแสนกว่า
ตัวเกณฑ์ธรรมดาก็คือคือ
หกแสน
ราคาเนี่ยเขายังไม่เปิดเผยหรอกแต่
อ่าน่าจะโดยประมาณนี้
ใช่แต่เวลาเราเทียบเวลาเขาขายเนี่ยเขาก็ต้องดูว่าคู่แข่งเขาขายเท่าไหร่
ก็ราคาก็ประมาณนี้
แล้วเชฟโรเลตเป็นแบรนด์เล็กในเมืองไทย
ค่ะ
นะครับชื่อชั้นก็คงจะไม่ไม่ไปเทียบกับโตโยต้าหรือ Honda
ฮอนด้าโตโยต้าอืม
นะครับแต่รถดีอะไรดีราคาก็ต้องเกาะกลุ่มกัน
อืม
เริ่มต้นก็นี่นะครับ
ค่ะ
เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสี่ นะครับเน้นย้ำว่าเป็นเครื่องยนต์เบนซิน
ค่ะ
หนึ่งจุดสี่ เทอร์โบไม่มีนะครับ
อืม
หายใจเองล้วนๆก็ เริ่มต้นเกณฑ์ธรรมดาก็จะอยู่ ห้าแสน ต้นๆไล่เรียงไปตามรุ่นย่อยนะครับ
อืม อ่า ค่ะ
แอล ที แอล ที แซด
อืม
นะครับก็อาจจะจบที่ หกแสน ปลายๆแต่ไม่น่าจะเกินเลขเจ็ด
อ่าดังนั้นก็ แล้วก็ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า โดนได้รถคันแรกด้วยก็ได้รถไปอีกนะคะก็ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่น่าสนใจราคาก็จะได้ย่อมเยาลงมาอีก
ครับ คือตอนนี้คนคนคนอยากซื้อรถนะครับแล้วอยากได้สิทธิ์โครงการรถคันแรกด้วย
อืม เยอะ
จะชอบรัฐบาลหรือไม่ชอบรัฐบาลไม่รู้แหละแต่มันได้มาแสนหนึ่งอะ
ไม่รู้แหละ เออใช่
เต็มที่แสนหนึ่งอะมันก็ต้องเอาไว้ก่อน
ไม่แต่ละคนจะพ่อพูดว่าอืมอืมรัฐบาลเป็นไงไม่เป็นไรหรอกแต่ขอใช้สิทธิ์ให้เต็มที่ก่อนได้ปะอย่างนี้เออ
ก็แล้วแต่คนบางคนบอกฉันเกลียดรัฐบาลฉันไม่เอา
เกลียดมันฉันไม่เอาเออฉันมีเงินอยู่แล้ว
ฉันไม่ยื่นขอ คุณไปซื้อนะแล้วคุณบอกว่าคุณไม่เอาก็ได้นะเขาก็ไม่ต้องยื่นเรื่องไป
เออเออเออ อ๋อเหรอถึงว่าคุณจะแบบ คือคุณจะไม่เคยมีรถมาก่อน จริงๆแล้วคุณจะต้องได้สิทธิ์รถคันแรกเหมือนกันแต่ว่าไม่ยื่นก็ได้ไม่เอาก็ได้
ใช่ ใช่ เงื่อนไขต่างๆครบไม่เอาก็ได้คุณบอกฉันไม่ชอบเจ๊ปู
เออ
ฉันไม่ชอบอีปูอย่างนั้นก็ไม่เอาเลย
เออ แล้วรวยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ดูเลิศนะ
อ่า ก็ลองดู
เออ เหลือไง <laughs> เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะก็นำมาฝากกันก็แล้วกันนะคะสำหรับ รถ Chevrolet Sonic นะคะ ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งก็แล้วกันเนาะอ่ะมาดูบางกอก auto salon สองพันสิบสอง กันบ้าง เราเกริ่นกันมาแบบเยอะแยะมากมายตั้งแต่ก่อนหน้านี้งานคุณก็ไปมีโอกาสไปเดินมาในช่วงรอบสื่อใช่ไหมคุณ
เตรียมปิดฉากแล้ว ครับ ถ้าว่างจริงไม่ไม่อลังการอย่างที่ผมคิดนะ
อืม คือคุณ
คือจริงๆก็เขาก็ทุ่มทุ่มทุนเต็มที่
ว่าดิฉัน ดิฉันก็คิดว่ามันน่าจะอลังการมากนู่นนี่นั่นนู่นเราที่
อืมเราอาจจะ อาจจะตั้งความหวัง
เราอาจจะคิดว่าเยอะเกินไงเราสร้างไว้เยอะในใจใช่ปะ
จริงๆก็ถือว่าทำได้ดีภาพรวมของงานเนี่ยก็สีสันแปลกใหม่ที่แตกต่างไปจากมอเตอร์โชว์เดิมๆนะครับแต่อย่างว่าแหละครับมันมันฮอเดียวอะ
อืม อืม เออ มันครั้งแรกปะ
Challenger ฮอสาม
อ๋อมันก็แค่หอเดียว
ฮอเดียวแล้วก็แล้วก็ครั้งแรกด้วย
มันก็เล็กๆไหมอ่ะ
นะครับ
อืม
บรรยากาศหรือจริงๆผมอาจจะไปวัน press วันแรกนะครับวันหลังๆนี่ก็ดูมีสีสันคึกคักดี
อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับแต่เชื่อว่าปีต่อๆไปน่าจะ
พัฒนาไปดีขึ้น
อลังการ ยิ่งใหญ่กว่านี้คือผมอาจจะคาดหวังสูงไว้เอง
อืม
นะครับ แต่เข้าไปก็นี่แหละครับได้เจอรถแต่งมากมายนะครับ
เออ
แล้วก็พิตตี้ชูเหลือเกิน
สวยนะนิสสันเนาะ
ที่ import นำเข้าเนี่ยคันนี้นิสสันลีฟนิสโมนะครับ
อืม
รถไฟฟ้า อี วี ล้วนๆแต่เป็น เป็นตัวแข่ง
อืม
แต่งเป็นตัวแข่ง
ถ่ายพิตตี้มาให้ดิฉันดูบ้างวะเนี่ยคุณ
นี่ครับ
เออเห็นบอกว่าแบบ
ตีนี่
เน้นย้ำเหลือเกิน หลายคนก็บอกอยากเห็นอยากเห
แหมวันแรกวันแรกเขาใส่พว็กชุดคลุมคล้ายๆกิโมโนเต็มชุดเลย
น เออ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 
น้องออยจัดสัปดาห์ที่แล้วบอกพี่ทำไมมันไม่โป๊อ่ะทำไมมัน ทำไมเขาใส่
ทำไมว่าจัดเออมิดชิดจังเลยจัดเต็ม
มิดชิดจัง ผมบอกมันอาจจะเป็นวันแรก
เออ
วันต่อๆไปมันอาจจะค่อยๆถอดทีละชิ้น
ทีละชิ้น และอย่างนี้คุณผู้ชายหลายคนก็บอกงั้นไปวันสุดท้ายละกัน
เออ
จะได้เหลือน้อย
จะเหลืออะไร เออ
เออ
ไม่เพราะที่ญี่ปุ่นนะครับเขาเป็นบิกินี่เลย
อ๋อเหรอ แต่พอ in Thailand ปุ๊บ ใส่สเต็มอย่างเงี้ยเหรอ
น้องออยบอกพี่ดูสิข้างบนก็มิดชิดข้างล่างเนี่ยรองเท้านี่สูงขึ้นมาถึงหัวเข่า ดูหน้าตาเป็นไงคุณ
เออ
ดูคุณดูรองเท้าบูทเด็
เออ ญี่ปุ่น
เห็นไหมครับดูว่ายนี่รู้เลยครับว่าเป็นพิตตี้ญี่ปุ่นแน่นอน
ถ้าไหว้ไม่ใช่ไทยแน่นอนคนไทยไม่ไหว้อย่างนี้
เดี๋ยวมันมีชุดเป็นชุดไอ้นี่ด้วยอ่ะชุดผ้าคลุมอ่ะ
อ๋อ
นี่ import มา สวัสดีค่ะ
อ๋อ เออ เนอะ
เรียบร้อยไปไหม
ชุดเขาดูแบบ
ไม่วันแรกอาจจะเป็น
ไม่คือเขาดูน่ารัก
วันแรกอาจจะเป็นทางการหน่อยหนึ่งนี่คือวันแรกนะครับนี่คือวันแรกใครไปวันหลังๆนี่อาจจะแบบ
เอาวันแรก
ได้ซีดซาร์แล้วก็ได้
เออ ชุดเขาดูน่ารักดูเป็นแบบ ดูเป็นเชียร์ลีดเดอร์อ่ะ
นี่นี่ชุดที่ผมว่าเห็นไหมคุณดูเด็
เออเนอะ
จะคุมไปไหนนะ เพิ่งอาบน้ำหรือจะไปอาบน้ำหรือยังไง
ก็อีกเป็นอีกรูปแบบหนึ่งไงเป็นแบบ
น้องออยถามเนี่ยพี่ทำไมเขาแต่งแบบนี้ล่ะทำไมมันไม่เหมือนโฆษณา
ทำไม ทำไมเออมันไม่เหมือนในโฆษณาอะไรอย่างงี้หรอไม่ก็อาจจะแบบ
นี่แล้วเขาเดินไปตามบูธเลยนะ
อ๋อเหรอ
คือหมายถึงว่ามีผู้ประกอบการอะไรมาออกโตโยต้า
อ่าฮะอ่าฮะ
ฮอนด้ามาสด้า
เออ
ค่ายเครื่องเสียงค่ายนู้นค่ายนี้เขาก็จะเดินไปถ่ายตามบูธ
เออ คนนี้หน้าคล้ายเพื่อนดิฉันเลยอะคนนี้หน้าคล้ายแพทจตุรภุชเลยอะ ที่เป็นผู้ประกาศเราเนี่ยแหละ
ขา
เออเขาต้องเน้นย้ำขาสวย
อย่างนี้แต่ผมจะบอกให้ว่าพริตตี้ที่เขา ที่เป็นระดับ
ค่ะ
A class เกินเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาไม่ได้ดูแค่หน้าตาอย่างเดียวโอเคละบุคลิกดีด้วยแต่เขาต้องมีความสามารถ
อ่า เนี่ยอ่าฮะอ่าฮะ
ปฏิภาณไหวพริบเหมือนผู้คนทางงามเลยนะครับ
อืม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 
นี่เป็นเขาเหมือนกับพริตตี้ยกระดับไปขั้นหนึ่งโอ้มีสอบข้อเขียนสอบสัมภาษณ์
อืม
อะไรมากมายกว่าจะเป็น
อ๋อเหรอ
A class girl เซตนี้ของโตเกียวออโต้ซาลอนได้
อืม อื
ครับ
ม
ก็ก็มีทั้งความสามารถและก็รูปร่างหน้าตา
คือเขาคือเขาไม่ได้เป็นแนวเหมือนเหมือนเหมือนพริตตี้ที่ที่ปกติอย่างเมืองไทยเวลามีจัดงานมอเตอร์โชว์หรือมีอะไรเงี้ยบางทีพริตตี้เขาก็จะมีการเลือกคัดเลือกโดยโดยมีแค่เกณฑ์ของค่ายอ่ะอ่ะน้องคนนี้มาน้องคนนี้มาน้องคนนี้มาจบอย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็น
ครับ
A class ของเขาอย่างเงี้ยเขาอาจจะแบบ อ่ะเป็นระดับใหญ่ต้องมีแบบสอบข้อเขียนสอบสอบอย่างเงี้ยกว่าจะได้คือมีสมองเยอะด้วยอะไรอย่างงี้ปะ
ครับ ใช่ใช่บางคนบอกอุ้ย
ต้องมีความรู
ทำไม้ไม่สวยอย่างที่คิด
ต้องอะไรอย่างเงี้ย
ก็นี่ไงเขาต้องคำนึงถึงความสามารถด้านอื่นรวมๆกันด้วย
เออ อืม อืม
เพราะเป็น คนที่จะสื่อสารภาพลักษณ์ของแบรนด์ของออโต้ซาลอนออกไป
อืม อืม
ซึ่งอย่างมาเมืองไทยเนี่ยนะครับก็เป็นครั้งแรกที่ออโต้ซาลอน
อืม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 
มาจัดนอกประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ
นะครับคือญี่ปุ่นเนี่ยจัดเป็นโตเกียวออโต้ซาลอนอยู่แล้วเป็นงานระดับเอเชียชื่อชั้นระดับโลก
อืม ค่ะ
นะครับได้รับความ นิยมได้รับความพูดถึงได้รับการพูดถึงกันกันมาก
อืม ค่ะ
นะครับในในระยะหลังๆนะครับเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมามากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาจัดที่ไทยเนี่ยเป็นครั้งแรก
อืม
นะแล้วก็นอกญี่ปุ่นครั้งแรก
ค่ะ
ครับก็บรรยากาศสีสันวันนี้อีกวันนะครับแล้วก็ถึงสี่ทุ่มนะฮะจัดถึงสี่ทุ่มแล้วพรุ่งนี้วันสุดท้าย
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
ใครยังไม่ได้ไปดู
ไปซะ
ไปดูก็ได้ครับไป
อืม
ขำๆก็ได้ครับ
ค่ะไม่เห็นรถรถรถอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะ
ใช่ แล้วก็งานไฮไลท์ก็คือ Drift
อันนี้แหละน่าสนใจตรงดริฟเนี่ยใช่ไหมคุณ
เสาร์อาทิตย์นี้นะครับดีวันกลางปีไทยแลนด์เปิดสนามแรก
อืม ค่ะ
สนามแรกของ ดี วัน กลางปีจากนั้นก็ทยอยแข่งไปตลอดทั้งปีนะครับมีหลายสนาม
อืม
แต่วันนี้ที่เป็นไฮไลท์
ค่ะ
ก็คือจะมีแชมป์ระดับญี่ปุ่น สองท่าน นะครับ มาร่วมมาร่วมโชว์มากกว่าแล้วก็เปิดคอร์สนะครับ
ค่ะ
มาเปิด เปิดคอร์สสอนแล้วก็โชว์ drift ด้วยครับ
ค่ะ ก็ มีคุณเคนโนมุระนะคะ และคุณโยอิจิ อิมามุระนะคะ สองนักแข่ง แชมป์สี่สมัยจากรายการ ดี วัน ญี่ปุ่น แล้วก็อย่างที่คุณโก้บอกคือมาเปิดคอร์ส อบรมเบื้องต้นให้กับผู้ที่สนใจด้วย ไปกันได้นะคะ ประลองกันได้เลยที่ริมทะเลสาบเมืองทองธานี สองวันนี้นะคะ สามสิบ มิถุนายนและ หนึ่ง กรกฎาคม
ที่สำคัญนะครับมาตรฐานของ
ค่ะ
รายการ รายการนี้นะครับ ดี วันกลางปีเนี่ย
ค่ะ
เขายกระดับเรื่องเรื่องเกณฑ์การตัดสินครับคือใช้คอมพิวเตอร์ใช้เซ็นเซอร์ มาช่วยในการตัดสินใจจากเดิมเนี่ยเมื่อก่อนคนไทยเนี่ยก็ใช้ กรรมการใช้สายตาในการตัดสิน
ค่ะ
ความสวยงามความใกล้ไกลแต่เดี๋ยวนี้จะมีเซ็นเซอร์แล้วนะครับคือให้เฉียดกลวยใกล้กลวยมากที่สุดเท่าไหร่แต่อย่าชนนะครับเนี่ย
อืม
drift มาปุ๊บให้เฉียดกลวยมากที่สุดใครใกล้มากก็จะได้คะแนนมาก ก็ถือว่าคุณเก่งกะระยะได้ดีให้เฉียด
อืม
ถ้าห่างๆนี้ก็คะแนนน้อยหน่อย
ค่ะ
ครับไปผสมกับลีลาท่าทางต่างๆเนี่ยควันของยางที่ burn ออกมาเห็นไหมครับ
อืม
ล้อไปทาง หน้ารถไปทางนี่นะเขาเรียก drift การตัดสินก็มีระดับมาตรฐานมากขึ้นนักแข่งก็ชื่อชั้นชั้นนำของเมืองไทยแหละครับ
อืม
คุณคุณเราก็พี่โล้นกิกกี้ศักนานา
ค่ะ
ไประเบิดความมันกันได้พรุ่งนี้ยังมีอีกวันหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ครับทั้งในฮอลและนอกฮอ
ไปกันได้ที่เมืองทองธานีนะคะ
ครับ
ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่กลับมาช่วงหน้าเราจะมาติดตามนะคะ เรื่องราวของอัปเดต International กันบ้างค่ะ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะคะ กับข่าวคราวในต่างประเทศ ตอนนี้พักกันก่อนค่ะ